ได้แค่กระตกปึ๊ดเดียวก็
เส้นนี้แจกฟรีโอ้ขออนุญาตนะพี่ใหญ่นะ
แต่เม็ดมันสวยนะ
มันด้านบนเออ
เม็ดกลมสวย
สวยเลยสวยผมยังว่าสวยเลย
ครับ นี่หลังเต่า
เจอเมื่อคืนก็รีบ
อย่าสมมติว่าเออสวยจริง
ถ่ายรูปทันทีเลย
เม็ดโอต้องมันต้องเซอร์
ไม่ พวกเราเปิดพวกเราต้องมีเอี่ยวด้วยไง เข้าใจเปล่าได้กี่ละ
เออ ก็น่าจะหลายล้านนะ
เฮ้ยไม่ได้หลายล้านเดี๋ยวใครมาตีหัวตายกลางสวนยาง
สวย สวยเนาะใหญ่ใหญ่
ก็อยู่แบบนี้เลยเด่นเลยเนี่ย อยู่บนผ้ากำยีแดงเลยเด่น
เออ
มันมันตัดกันไง
มันมันจะมองแล้วมันจะมันจะ
เออ
มันจะมุกมันหนักครับมุกมันหนัก
คนคนขับคนขับจำทางผิด
เออลงข้างทางพี่ใหญ่
เออไข่จิ้งจกเนี่ยมันง่ายนะเอออันเนี้ยคือว่าอันเนี้ย
ข่าวอ่ะทั่วประเทศ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวออกข่าวพี่ทั่วประเทศแล้วพี่
ทุกคนว่า เออ
อ๋อ
ที่ส่งโลไปแล้วมันหาย เลยต้องโทรถาม
สัญญาณไม่ค่อยดีอะ
เอ้ยหอยมันอยู่ในมุกมันอยู่ในป่ายางครับ
เออ มุกมันชอบอยู่แปลกๆตรงนี้ ครับ
เออ
ผมไปรับที่นั่นแหละ
นั่นแหละ
เออรับไปแล้วไปส่งคลองด่าน
แต่เขาบอกว่าแถวนั้นเขากินกันจนเก็บทุกวันไม่มีใครเจอเลยอะ
เออ อ่าแล้วก็นี่ให้เขามาเนี่ยไม่ใช่
อืม
เก็บกัน
เห็นนะ อืม เก็บไว้ให้ดี
อืม
เออเดี๋ยวเขาต้อง
ยังไงพี่
ไม่พวกเพื่อนเขาอยากไปเก็บหอยก็พา
ไอ้นั่น
พาเขาไป
เออ
จังหวะหวาน
ที่ไหนอะพี่ที่ไหน
บ้านน่ะบ้านแหลมหิน
เดี๋ยวต้องออกข่าว
ทาระแนะ
อ๋อ
แล้วนะเนี่ย
ชุมชนบ้านทาระแนะ
ที่ไหนนะ
เออ
เป็นหอยอะไรพี่
หอยพอกครับ
หอยพอก
เป็นเอ่อเป็นมันเป็นแหล่ง
เออ เดี๋ยวต้อง
เอ่ออนุเอ่อท่องเที่ยวลานบูนบ้านทาระแนะ
ออกข่าวทั่วประเทศแล้ว
มีคนเจอ
อืม เขากำลังสัมภาษณ์ออกข่าว
มุกอย่างนี้ไหม
ก็ไม่เคยมีเลยก็
แล้ว
อืม
ถามคนประธานท่องเที่ยวก็บอกว่ากินกัน
ว่าแล้วไง เดี๋ยวเจอเป็นล้านกันแล้วนี่
ไม่มีใครเจอเลยแบบนี้ไม่ไม่เจอเลยครับ
นี่คือครั้งแรกเลย อืมในหอย
อืม
ไม่คิดเลย ผมกินมาอยู่ ผมอยู่ทางวุ้นมาต้องหลายเป็นสิบหลายสิบปีไม่เคยเจอเลย
อืม
กินหอยบ่อย
ครับ
ไม่เคยเจอเลยครับ
ไม่อยู่ในป่ามันอยู่ใน
ครับเนี่ย
เอาไปประกวด
เออ
เพื่อน
อ
เนี่ย
ได้ที่
ืม
เออข้างหลังนี่คือว่าติดกับเปลือกเลยครับ
ที่ ที่เกาะดาดมา
นี่ไม่มีใครเรียน
อืม
ลูกไทยนะ
แบบใดอะจะจะเอายังไงแล้วแต่เนี่ย
ไม่พูดแล้วคนลุกนะ
คือว่าเหมือนเนี่ยลายนิ้วมือของเราอะ
ผมไป นอน
อืม
เหมือนลายนิ้วมือของเราเลยเนี่ย
โรงแรมเอาไปประกวดอะ
ตัวเนี้ยข้างเนี้ย
คือเอาไปเอาไป
ครับ
เนี่ย
เดียวก็ขาด
พี่สังเกตดูว่ามองเห็นชัดๆเนี่ยอยู่ข้างเนี้ยมันมี
แต่ ต้องเอาหอยไปด้วย เพราะว่ามันติดกับหอย
มีรอยเงาอยู่ตุดแหลมนิดนึงอะอยู่ตรงตรงกลมตรงตรงกลางเลยเนี่ย
คือมันไม่ได้ออกมาเป็นเม็ดอย่างนี้ แต่ ไข่ก็ไข่
อืม
หรือไงเนี่ยเม็ดเนี่ยหนัก
เออ
เมื่อน่าจะไม่ได้นักไอ้
ว่าอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ไอ้ที่ขายมุกก็เนี่ยนักก็นะ
อืม
เนี่ยความจริงเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะบอกว่าขับรถเนี่ยไม่เคยเบียดตกอยู่เนี่ยนะเนี่ย
อ่า
เรื่องมุกเนี่ยมันหนักว่าหรือยังไงเนี่ยอ่า
อืมหนัก หนักเลยตกกลางที่ญาติพี่น้องเขาตรงไปกินตั้งสิบปีตั้งสิบห้าปีเขาไม่เคยเจอเลย
รอรออีก
อืม
นี่ก็ผมก็เคยเจอครั้งแรกนะ
เดี๋ยวก็ต้องมา
อืมอืม
นะครับ
ขายตัวสองร้อยอีกงานไส้
เรา ถ้าเกิดขายได้ราคานี่เรา
เสียดายจน
ชีวิตเราจะพลิกผันไหม
จะบอกหมูนี่ก็
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ไม่ไม่รู้ขายราคาอะไร
อืม
อ่าแต่ผมก็ไม่เคยเจอก็ก็เพิ่งเจอนะครับ ก็ทำงานต่ออีกนะ
ทำงานต่ออีก
เราก็ต้องมาทำงานแล้วก็ได้เงินกับเป็นล้านแล้วเราก็ต้องทำงานต่ออีก
เออ อืม
ครับ แต่มันจะเรามันคิวไปก็มันติดเอ่ออยู่ในปากก็มันมันจะเหมือนก้อนหินนะครับ
เอาแข็งๆใช่ไหม
เรามันจะเอ่อเอามาดูไป เออ มันจะแปลกแปลกก็ดูไปก็เก็บไว้นะก็ ตอนนี้ก็เห็นเขาว่ามันจะไข่มุก
ตอนนั้นเราเคี้ยวหรือยัง
คิวแล้วครับ
แข็งไหม
มันจะมันเคี้ยวโดนแล้วมันมันแข็งครับ
อืม เราก็เลยสงสัยเลยเอาออกมาดู
เรามันสงสัยต้องเอาต้องเอาออกมาดู
อืม อืม
แต่ผมมาก่อนน่ะเคยเอ่อดูตามเฟซเอ่อเห็นเขาเอ่อได้คนได้เอ่อเขาขายอะไรต่างเยอะ แต่ผมไม่นึกฝันว่ามันจะผมได้
อืม อืม ดีใจไหมครับ
ผมดีใจครับ.